สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะ บ้านน้ำบ่อหลวงนะคะ ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบเก้า ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถ พื้นที่กว้างขวางและไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะคะ ห่างจากแยกน้ำบ่อหลวง เจ็ดสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของยอมตัดใจขายในราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ซึ่งราคานี้ต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ราคาประเมินตามสภาพประเมินได้ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทเลยนะคะทุกท่าน และทำเลยังสามารถค้าขายได้ด้วยนะคะ อยู่ติดถนนค่ะ โซนสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แปลงนี้ เป็นบ้านมือสองตามสภาพนะคะ สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิป แนะนำให้โทรคุยก่อนนะคะ อัปเดตสถานะของแปลง และไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เจ เค โน เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ